สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับสาระดีมีสาระ ที่จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงนกเขาใหญ่ การต่อนกเขาใหญ่นะครับมาแนะนำมือใหม่เซียนใหม่ที่กำลังหัดเลี้ยง เพื่อเป็นแนวทางในการเลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับวันนี้ก็มีสาระดีมาฝากอีกเช่นเคย นะครับซึ่งท่าน เคยนะครับสงสัยหรือไม่ว่านะครับยาที่เราใช้กันเป็นประจำเนี่ย โดยเฉพาะนะครับวันนี้ที่จะนำเสนอก็คือตัวยาที่ รักษาสิวนก ให้หายนะครับซึ่งก็ มีหลายสูตรมาก นะครับทั้ง ยาที่มาจากธรรมชาติ นะครับหรือยาที่ เป็นยาปฏิชีวนะ นะครับซึ่งพวกเราก็ได้ รู้จักจากคำบอกเล่าบ้าง นะครับแล้วก็การทดลองนะครับ ยาปฏิชีวนะใหม่ๆบ้าง นะครับซึ่งนะครับผมได้ไป ค้นหานะครับ ตัวยา นะครับที่ เราใช้กันเป็นประจำนี้ว่า มันมีความเหมือนกันยังไงนะครับทำไมเมื่อกินยาพวกนี้ไปแล้วเนี่ย สิวนกเนี่ยถึงได้หายนะครับยาที่เราคุ้นเคยนะครับก็จะมีอะไรบ้างนะก็อย่างเช่นอันดับแรกก็ยังเป็น ตับไก่สด นะครับอันต่อไปคือน้ำมันตับปลา นะครับอันต่อไปก็คือ ปลาร้าสับครับบวกกับพริกสด นะครับอันต่อไปก็คือกระปิ นะครับกะปิ นะครับแล้วก็ที่5ก็คือ มันปูนา เนี่ยครับคือตัวยาพวกนี้คือ เราเคยชินนะครับจาก เซียนรุ่นเก่าบ้างนะครับจาก ยา ปฏิชีวนะชนิดใหม่ๆ นะครับทีนี้ผมก็เลยลองไปวิเคราะห์ นะครับใน ยาที่ผมพูดมาข้างต้นเมื่อกี้นะครับ5ชนิด นะครับที่เราใช้กันเป็นประจำ นะครับว่า มันมีสาร ที่เหมือนกันไหม นะครับมีสารตัวใดบ้าง นะครับผมไปเข้าเรื่องกันเลยนะครับอันดับแรกเลยนะครับที่ ถือว่านะครับใช้บ่อยนะครับใช้บ่อยเลยเมื่อนกเป็นสิว นะครับก็คืออันดับแรกคือ1ก็คือตับไก่สด นะครับซึ่งตับไก่สดนี้ก็คือหลายพื้นที่นะครับผมให้ นกกินตับไก่สดนะครับเมื่อนกเป็นสิว นะครับหลายท่านก็บอกว่าหายนะครับซึ่งผมไปวิเคราะห์นะครับในสารอาหารในตับไก่นี่นะครับ สารตัวนี้จะมีอยู่ในทุกชนิดเลยที่ผมยกมาก็คือ มีวิตามิน A นะครับตับไก่นี่มีวิตามิน A สูง นะครับแล้วก็มีอย่างอื่นด้วยไม่ว่าวิตามิน B2 อย่างเงี้ยนะครับอันนั้นคือเป็นส่วนประกอบ แต่หลักๆนี่ก็คือ วิตามิน A นะครับในตับไก่นี่ มี นะครับหลายท่านก็เอ๊ะมันจะเกี่ยวอะไรกับวิตามิน A นะครับเดี๋ยวไปดูอันต่อไปนะครับ2ก็คือ น้ำมันตับปลา นะครับ วิตามิน A นี่นะครับจะพบมากที่สุดก็คือในพวกเนื้อสัตว์ นะครับแล้วก็ผักใบเขียว นะครับบางชนิด ฉะนั้นแล้วนะครับน้ำมันตับปลานี่นะครับ ถึงพบวิตามิน A นี่ มากที่สุด นะครับเป็นวิตามินตัวเดียวกันกับตับไก่ สดนะครับก็คือมีวิตามิน A นะครับแถมสูงกว่าตับไก่สดอีก นะครับผม อันนี้คือ น้ำมันตับปลานะครับนอกนั้นก็จะมีวิตามิน D วิตามิน E อีกนะครับนั่นก็คือเป็นส่วนเสริมของน้ำมันตับปลาแต่ที่เหมือนกันกับตับไก่สดนะครับก็คือมีวิตามิน A นะครับน้ำมันตับปลาก็มีวิตามิน A นะครับอันต่อไป 3 ปลาร้าสับ นะครับปลาร้าก็คือปลาร้านะครับที่เราเอามาสับ นะเพื่อจะทำเป็นคำเป็นคำนะครับป้อนให้นก นะครับในปลาร้านะครับ วิตามินนะครับก็จะมี วิตามิน A อยู่ในปลาร้าด้วย นะครับนี่เหมือนกันทั้ง3อย่างแล้วนะครับณตอนนี้ก็คือมีวิตามิน A ทั้ง3แล้ว นะครับในปลาร้าก็มีเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับที่ นิยมใช้ นะครับอีกก็คือ กะปิ นะครับกะปินี้หลายพื้นที่ก็นำไปผสม ใบนะครับพืชธรรมชาติต่างๆไม่ว่าจะเป็น ใบงวงช้างอย่างเงี้ยนะครับ กะปินะครับ ก็มีวิตามิน A เหมือนกัน นะครับในกะปินะครับส่วน ใบจาก ธรรมชาตินะครับก็อาจจะมีวิตามิน A เข้ามาช่วยด้วยนะครับอันนั้นก็อยู่ที่ สูตรของใครของท่านนะครับแต่กะปิจะเป็นตัวหลัก นะครับ ในการ มีวิตามิน A นะครับที่ทำให้ สิวของนกนั้น นะครับหายนะครับอันต่อไปนะครับก็จะเป็นสูตรโบราณก็คือ5ก็คือมันปูนา นะครับอันนี้มันปูนานี่ก็คือ จะหายากนิดนึงนะครับจะต้องรอช่วงฤดูหน้าฝนนะครับมันปูนาก็จะมีวิตามิน A นะครับด้วย นะครับแล้วก็บวกกับโปรตีนนะครับในมันปูนานี่สูงมาก นะครับ อันนี้คือ5อันดับ นะครับที่ ผมได้ วิเคราะห์ นะครับจากพี่น้องทั่วประเทศนะครับที่ใช้กันเป็นยาในการ รักษาสิว นะครับเมื่อให้กินยาพวกนี้อาการสิว นะครับหรือตาเปียกตาแฉะนี่ก็จะหายไป นะครับจะสังเกตได้ว่านะครับทั้งตับไก่สดทั้งน้ำมันตับปลาทั้งปลาร้าทั้งกะปิทั้งมันปูนาเนี่ย จะมีวิตามินตัวเดียวกันก็คือวิตามิน A นะครับอยู่ใน อาหารพวกนี้อยู่ในยาพวกนี้ นะครับผม ทีเนี้ยนะครับผมก็เลย ไปหาข้อมูลเสริมอีก นะครับซึ่ง อยากจะมีนะครับ อาหารนะครับเพิ่มให้นก ครับและอาหารพวกนั้นก็ต้องมีวิตามิน A นะครับเพื่อที่จะช่วยป้องกันไม่ให้นกนี่เกิดสิว นะครับผมก็ไปหา เม็ดนะครับต่างๆเม็ดธัญพืชต่างๆนะครับก็ เท่าที่หาได้นะครับแล้วก็เท่าที่นกที่จะสามารถ กินได้หรือเราทำให้กินได้ นะครับก็จะมีดังต่อไปนี้ก็คือ1ก็คือถั่วเหลือง นะครับถั่วเหลืองนี้มีวิตามิน A นี่ สูงมาก นะครับอันดับแรกนะครับถั่วเหลืองนะครับถ้าเราจะทำให้นกกินก็ต้องบด นะครับอันต่อไปก็คือพริกสด นี่ครับพริกสดเมื่อกี้ สับใส่กับปลาร้านะครับปลาร้าก็มีวิตามิน A แล้วนะครับพริกสดก็ยังมีวิตามิน A อีกนะครับบวกเพิ่มเป็น2แรง นะครับซึ่งสมัยก่อนผมจะใช้สูตรนี้เลยนะครับเมื่อนกเป็นสิว นะครับจะใช้ปลาร้าสับ ใส่กับพริกสดนะครับนกหายเป็นสิวนะครับแสดงว่ามีวิตามิน A ทั้งคู่ นะครับอันต่อไปก็คือใบกระเพรานะครับใบกระเพรานี่ มีวิตามิน A นี่สูงมากๆนะครับซึ่งเราจะเอาไป ให้นกกินอย่างไรก็คือผมเคยทำให้ดูแล้วก็คือเอาไป ขัดใส่กับข้าวเปลือก นะครับเพื่อให้ได้ รสนะครับของ กะเพรา นะครับ และกะเพราก็ยังเป็นยานี่ช่วยนะครับให้นก นั้นนะครับผม ช่วยในอาการหวัด นะครับได้ดีนะครับเบื้องต้นนะครับ อันต่อไปก็คือใบมะระขี้นก นะครับซึ่งใบมะระขี้นกนี่ก็มีหลายท่านนะครับใช้ นะครับแก้ สิวให้นกเพราะว่า สูตรท่านนี้ก็คือใช้ใบมะระ บวกกับน้ำปลาร้า นะครับซึ่งใบมะระนี่ก็มีวิตามิน A นะครับแล้วก็ น้ำปลาร้านี่ก็คือมีวิตามิน A อยู่แล้วนะครับฉะนั้นท่านได้2แรงนี้ก็คือให้นกท่านนะครับกิน นะครับก็จะหายจากการสิว นะครับอันที่5นะครับสูตรนี้นะครับก็ได้จาก พ่ออ่อนนะครับซึ่งท่านได้บอกว่าใช้ใบนะครับถั่วแปบ นะใบถั่วแปบซึ่งผมดูแล้วก็คือมีวิตามินก็คือวิตามิน A เหมือนกัน นะครับแล้วเราจะเอาถั่วแปบให้นก เรากินเนี่ยก็คือขัดกับข้าวเปลือกเหมือนเดิมครับ นะครับอันนี้ก็คือ5อย่างนะครับที่ ผมหามาก็คือทั้งนก กินเองได้แล้วก็ เราทำให้นก นะครับของเราได้กินกัน นะครับส่วน อื่นๆนะครับก็มีมากมายนะครับที่มีวิตามิน A สูงๆทั้งนั้นแต่นกเราไม่สามารถที่จะ กินได้ นะครับผมนี่ก็คือยา นะครับแล้วก็อาหาร ที่มีวิตามิน A นะครับ ที่เหมือนกัน นะครับเมื่อเราใช้ยาพวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตับไก่น้ำมันตับปลาปลาร้าสับบวกพริกสดนะครับกะปิหรือว่ามันปูนาเนี่ย นกเราเนี่ย ถึงได้หายจากอาการสิว นะครับทีเนี้ย วิตามิน A เนี่ย สรรพคุณของมันเนี่ย นะครับเป็นอย่างไร นะครับสรรพคุณนะครับผมจะพูดให้ฟังนะครับ วิตามิน A เนี่ยนะครับผมเป็นวิตามินที่นะครับถ้าใช้อันนี้ก็คือใช้กับคน นะครับผม ก็คือวิตามินช่วยนะครับใน การมองเห็น เพิ่มนะครับภูมิคุ้มกัน นะครับทำให้นะครับอาการ ป่วยหายเร็วขึ้นนะครับนอกจากนี้ยังป้องกัน การติดเชื้อเนี่ยนะครับผมในระบบทางเดินอาหาร นะครับระบบทางเดินหายใจ นะครับเนี่ยเห็นไหมครับวิตามิน A นะครับคือช่วย นะครับ ป้องกันเชื้อนะครับในระบบทางเดินอาหารก็คือท่านจะสังเกตนะครับนกนะครับเวลาเป็นสิวนี่ก็จะเกิด สิวขึ้นตามลำคอ นะครับผม ก็ช่วยนะครับ ตรงนี้นะครับป้องกันไม่ให้เชื้อนี้ เกิดขึ้นนะครับนอกจากนั้น วิตามิน A นี่นะครับก็ยังช่วย นะครับ การลดสิวนะครับการลดสิวคือลดสิวในคน นะครับโดยเฉพาะสิวอักเสบเนี่ยผมว่ามันน่าจะมีส่วน ตรงนี้นะครับที่ทำให้ นกนั้นนะครับหายจาก อาการที่เป็นสิวนะก็คือนี่ก็คือ สรรพคุณของวิตามิน A นะครับอีกครั้งหนึ่งก็คือ ช่วยป้องกันนะครับการติดเชื้อในระบบทางเดินอาหาร นะครับระบบทางเดินหายใจ นะครับแล้วก็ช่วยลดสิว นะครับโดยเฉพาะสิวอักเสบนะครับนี่ก็คือ สรรพคุณของตัวยานี้ นะครับผมเอาละครับผมสำหรับ สาระวันนี้นะครับก็คิดว่านะครับ น่าจะ พอได้ความรู้บ้างว่า ตัวยาที่เรา ใช้ให้นกกินเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นยาจากธรรมชาติหรือว่ายาที่เราทำขึ้นมาเนี่ย ก็ล้วนแล้วแต่นะครับมีวิตามิน ที่คล้ายนะครับที่คล้ายๆกันก็คือวิตามิน A นะครับก็ น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับ มือใหม่เซียนใหม่ทุกท่านนะครับผมเอาละครับผม สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เช่นเคยนะครับอย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคย นะครับสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะรับทราบข้อมูลก่อนใครสำหรับผมวันนี้ สวัสดีครับ